ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกตามเคยนะคะ คลิปนี้แค่เลจะพาเพื่อนๆ มาทำมะนาวดอง วิธีถนอมอาหาร ถนอมมะนาว เก็บเอาไว้กินได้นานๆค่ะ มะนาวดองสูตรนี้นะคะ สูตรไม่ง้อแดด ไม่ต้องเอาไปตากแดดเลยค่ะวิธีทำง่ายๆนะคะ เดี๋ยวตามแค่เลมาลงมือทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ มะนาวนะคะ แค่เลใช้มะนาวทั้งหมด สิบหก ลูกนะคะเพื่อนๆ ใช้เป็นมะนาวสีเหลืองนะคะ เพราะสีเหลืองจะมีความขมที่น้อยกว่าสีเขียวค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ โรยเกลือป่นได้เยอะๆก่อนเลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็นำเขียงมาคลึงนะคะ คลึงลูกมะนาวให้ทั่วทุกลูกเลยค่ะเพื่อนๆคลึงแบบนี้เลยนะคะ ตามคลิปเลยค่ะ ถ้าใครใช้เขียงไม่ถนัดนะคะ ใช้มือก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ คลึงแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ตามวิธีนี้เลยค่ะ เมื่อคลึงไปเรื่อยๆนะคะ เกลือเขานะคะจะเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีเขียวเลยค่ะ เรามาล้างน้ำกันค่ะ ตอนที่เราล้างน้ำนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตได้เลยว่ามะนาวของเรานะคะ ผิวเขาจะมันค่ะ น้ำมันจากผิวของมะนาวจะออกมานะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้นะคะ ล้างสัก สองถึงสาม น้ำค่ะเพื่อนๆ น้ำที่สองนะคะ ความมันของผิวมะนาวก็จะลดลงไปนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ หลังจากล้างน้ำจนสะอาดแล้วนะคะ วิธีถัดมาเราก็นำมาต้มเลยค่ะ น้ำที่เราต้มมะนาวนะคะ อย่าให้น้ำเดือดจัดนะคะ ถ้าน้ำเดือดจัดเดือดมากไปเนี่ย จะทำให้มะนาวของเราแตกได้นะคะ เมื่อครบเวลา สิบ นาทีมะนาวของเราก็จะเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปแช่น้ำเย็นกันค่ะ เมื่อแช่น้ำเย็นจนมะนาวเย็นแล้วนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมอีกค่ะ นำมะนาวลงไปต้มอีกค่ะ รอบที่สองนะคะ ทำเหมือนรอบแรกเลยค่ะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ทั้งหมดสามรอบค่ะเพื่อนๆ แค่เลทำครบทั้งหมดสามรอบแล้วนะคะ เมื่อครบสามรอบเราก็นำมะนาวมาผึ่งเลยค่ะ ผึ่งให้แห้งเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปทำน้ำดองกันนะคะ น้ำทั้งหมดแค่เลใช้หนึ่งลิตรค่ะ เกลือป่นหนึ่งช้อนครึ่งนะคะ น้ำตาลทรายประมาณครึ่งช้อนค่ะ ใช้ไฟอ่อนต้มนะคะเพื่อนๆให้ส่วนผสมละลายเลยค่ะ เมื่อละลายดีแล้วนะคะ ปิดไฟค่ะ ปิดไฟแล้วก็ให้เพื่อนๆใส่น้ำส้มสายชูลงไปหนึ่งช้อนค่ะ การที่เราใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ จะช่วยทำให้มะนาวของเราไม่เป็นลาค่ะ เมื่อมะนาวของเราแห้งแล้วนะคะ นำมาใส่โหลที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำเกลือที่เราทำไว้ค่ะ น้ำนี่ต้องตั้งให้เย็นจัดก่อนนะคะเพื่อนๆ ตั้งให้เย็นเป็นอุณหภูมิห้องเลยค่ะ อย่าใส่ตอนร้อนๆนะคะ นี่ค่ะ เคเลจะใช้ถุงพลาสติกถุงร้อนนะคะ ใส่น้ำด้วยทับลงไปค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้มะนาวของเราลอยนะคะเพื่อนๆ กดให้เขาจมลงเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาดองไว้หนึ่งเดือนค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ มะนาวดองวิธีทำง่ายๆค่ะ วิธีนี้นะคะ เหมาะกับช่วงหน้าฝนที่ไม่มีแดดตากมะนาวนะคะ เพราะสูตรส่วนใหญ่นะคะ จะนำมะนาวไปตากแดดค่ะ สูตรนั้นก็ใช้เวลาหลายวันนะคะ แต่สูตรนี้ค่ะ แค่เพื่อนๆต้มสามรอบ ก็สามารถทำมะนาวดองได้เหมือนกันค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของแคเลด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปค่ะ